สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับนำเสนอข่าวด่วนนะครับลุงพลถูกป่าไม้ เข้ามาเชิญตัวไปที่สภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหารนะครับเพื่อที่จะ รับทราบข้อกล่าวหาในคดีบุกรุก ป่าสงวนแห่งชาติสร้างวังพญานาคนะครับนี่ก็เป็นข่าวด่วนสำหรับวันนี้ซึ่ง ก็ไม่ผิดคาดจากเป้าหมายนะครับเพราะว่ามีคนร้องเรียนไปนะครับซึ่งจะต้องว่ากัน2คดี คดีแรกก็คือคดีครอบครองไม้นั่นก็ ไปรับทราบข้อกล่าวหากันแล้วซึ่งก็จะต้องต่อสู้คดีกันอย่าง แน่นอนนะครับซึ่งเขาก็บอกว่ามีทางออกมากมายแต่ว่าคดีรุกป่าสงวนแห่งชาตินี่ วันนี้ทางตำรวจและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้เชิญลุงพลหรือนายสุพลวิภา ไปที่สภ.กกตูมแล้วนะครับซึ่งในเหตุการณ์ ลุงพลก็ มีทนายความมีคนผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่งทนายความเข้ามาช่วยเหลือซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน ของผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยนะครับหรือผู้ต้องหาจะสามารถปรึกษาทนายความได้หากทนายความยังไม่มาจะไม่ให้การอะไรก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเราต้องรู้นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่า ถ้าไม่ผิดจริงแล้วไปปรึกษาทนายทำไม นะครับทุกวันนี้เงื่อนแง่ของกฎหมายมันจะต้องมีผู้รู้มีผู้ชำนาญเฉพาะทาง นะครับนี่คนที่ไปบูลลี่เขาก็ต้องรู้ด้วยว่า เวลาเขาปรึกษาทนายความอะไรนี่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเขานะครับ ขอให้เข้าใจด้วยนะครับ เราก็มาฟังเสียงเหตุการณ์นะครับที่บ้านลุงพลนะครับแล้วเราเข้าไปดู ภาพเหตุการณ์ซึ่งอยู่ที่สภ.กกตูมกันในวันนี้ครับเชิญฟังครับ
ได้ครับได้ครับ
ป้าคุยกัน
ครับครับ
ไปจ่อเต็มจะคุยส่วนตัวได้
โอเคครับโอเคครับ ครับได้ครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเนาะ ได้ครับได้ครับครับครับ
ครับพี่
ครับครับ
ทางนะครับผม
ทางทนายที่แนะนำให้ปฏิเสธหรือว่ารับ
ครับหลังจากรับโทรศัพท์นะครับคุยกับทนายความแล้วลุงพลก็จะ เข้าไปพักรออยู่ด้านในของสภ.กกตูมซึ่งเขาจัดห้องเอาไว้ต้อนรับนะครับเพื่อที่จะสอบสวนอะไรกันในเบื้องต้นในวันนี้นะครับก็ต้องรอทนายความก่อนเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ลุงพลยังจะไม่ให้การอะไรนะครับ ต่อไปเราก็มาฟังคลิปเสียงเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ตำรวจเข้าไป บุกไปที่บ้านลุงพลครับเชิญรับชมรับฟังครับ
ตำรวจภูธรกกตูมเนี่ยจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยไหมคะท่านสารวัตรคะ นะคะ
ครับครับ
ก็ พื้นที่ใช่ไหมครับอันนี้เราคุยเรื่องพื้นที่ใช่ไหมครับ
แล้วก็ลุงพล เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยให้ลุงพล ไป เจ้าที่พาไปรอที่สภ.
ได้ครับ
โอเคนะครับโอเคครับเชิญ เจ้าที่ช่วย
เชิญตัวไปให้
เชิญตัวไปเราไปคุยกันที่โรงพักครับ
มีการ
กรณีลุกพื้นที่
ครับครับครับโอเคครับโอเคครับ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 
ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมเนี่ยจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยไหมคะท่านสารวัตรคะ
ยังครับยัง ไหนล่ะ
นี้แสดงว่าเป็นการเชิญ
ไหนล่ะ
ลุงพลไป
ที่ออกมา
ไม่ต้อง
ยังไม่ได้คุยกันเลยว่าคืออันนี้คือเบื้องต้นครับครับ
เบื้องต้นก็เชิญตัวไปสอบถามว่าที่ตรงนี้ได้มายังไง
ครับผมมันยังมีรายละเอียดอีกเยอะครับที่มันต้องดูในภาพถ่ายทางอากาศ เพราะดูตอนนี้เนี่ยมันถามว่ามันไม่ค่อยชัดเจนหรอกสื่อมันเยอะครับครับผม
โดยสรุปแล้ววันนี้จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเลยไหมคะ
ก็ยังสรุปไม่ได้ครับ ครับยังสรุปไม่ได้
ไปคุยก่อนแต่พญานาคตรงนี้ต้องยุติการก่อสร้างเลยไหมคะ
ก็อยู่ที่ผมไม่มีอำนาจสั่งยุติครับอยู่ที่ศาลครับ
แล้ว
เพราะตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหายังว่าอะไรไม่ได้ครับครับผม
ก็แสดงว่าขั้นตอนต่อจากนี้คือเชิญตัวลุงพลไปซักถาม
ครับผมซักถาม
มีพบว่าความผิดก็จะเสนอศาลในการพิจารณายุติการก่อสร้างถูกไหมคะ
ก็อันนั้นเป็นขั้นตอนของกฎหมายครับครับครับผมครับ
แล้ววันนี้จะมีการปักป้าย
ครับผมไป
อาณาเขตต่างๆที่ห้ามก่อสร้างเลยไหมคะ
ยัง
ทนายคนไหนมาป้าแต๋น
ก่อนหน้านี้ทราบไหมครับว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นของ ป่าไม้กรมป่าไม้ แล้วทำไมเราถึงไม่ได้ยื่นเรื่องไปขอ เรื่องการก่อสร้าง
ก็ ตอนแรกเราก็ไม่รู้เนาะครับ
โรงพักแล้วก็ทนายมาค่ะ
ตอนนี้เราติดต่อทนายแล้วใช่ไหมคะ
ทนายครับใคร
กำลังมา
ทนายคนไหนคะทนายพื้นที่เนี่ยเหรอ
ครับผม เป็นเครือข่ายเดียวกับทนายตั้มไหมคะ ใช่ค่ะติดต่อเขาแล้ว
ในส่วนของป้าแต๋น
ใน
ห้องไหนครับห้องไหนครับ
ป้าแต๋นในส่วนตัวเองกังวลไหม
ก็ไม่ค่ะเพราะว่า เราได้งานมาเยอะเราก็
ขอเวลาแป๊บนึงครับผม อันนี้ผู้บังคับบัญชาเรียกลุงพลให้เข้าห้องสมกรครับผม เข้าห้องสมกรครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเราคือชาวบ้านค่ะแต่ว่า
เดี๋ยวเบื้องต้นลุงพลจะ เข้า พบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ แต่ว่ายังไม่ ให้คำพูดใดๆนะคะเพราะว่ารอทนายก่อนค่ะ
ลุง ทนายใจ
สวัสดีครับทนายสมเกียรติ ถึงไหนแล้วครับ ใช่ครับ คุณวีระใสแก้วครับกับทีมงานครับ กับ ไม่ทราบเหมือนกันครับก็ รบกวนทนายรีบเข้ามาแล้วกันครับครับครับ ผมรออยู่ที่สภ.กกตูมนะครับ ครับ โอเคครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ ครับ ได้ครับได้ครับ ครับ ได้ครับได้ครับ ครับครับ
ไปจอดเต็มเลยคุยส่วนตัวได้
โอเคครับโอเคครับ ครับได้ครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเนาะ ได้ครับได้ครับครับครับ
ครับพี่
ครับครับ
ทางนะครับผม
ครับในเรื่องเกี่ยวกับ ลุงพลเตรียมหาทนายความเอาไว้นะครับในสื่อสารมวลชนคนในโลกโซเชียล ก็วิพากษ์วิจารณ์กันนักหนาว่าลุงพลนี่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรทำไมต้องไปหาทนายความอย่างเช่นคดีที่ เกี่ยวกับการครอบครองไม้หวงห้ามก็มีทนายรัชพลศิริสาครเป็นทนายความรับผิดชอบอยู่ส่วนคดีชมพู่นั้นทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับก็อยู่ระหว่างพิจารณาว่าจะรับทำคดีหรือไม่นะครับในเรื่องเดียวกันนี้ทนายเกิดผลแก้วเกิดนะครับเขาก็โพสต์ในเพจของทนายเกิดผลแก้วเกิดเขาบอกว่า ประโยคที่ว่าไม่ผิดจะกลัวอะไรปัจจุบันใช้ไม่ได้เสียแล้วเหลือแต่ประโยคใหม่ก็คือไม่ผิดมีสิทธิ์ติดคุก ซึ่งจาก ที่ปรากฏในข่าวและกรณีที่ทนายบางคนหรือประชาชนหลายท่านตั้งข้อสังเกตว่าถ้าลุงพลไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่ทำไมต้องจ้างทนายความไว้ก่อนเหมือนร้อนตัว ด้วยความเคารพนะครับไม่ได้เข้าข้างใครและไม่ได้ยืนยันว่าลุงพลจะผิดหรือไม่ผิด แต่ขอแสดงความเห็นว่ากรณีนี้ลุงพลยังเป็นผู้ต้องสงสัยในสายตาของตำรวจและประชาชนอีกหลายคน แม้จะยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาก็ตามแต่การที่คนคนหนึ่งจะมีความกังวลใจในเรื่องใดๆและถ้าพอมีกำลังทรัพย์หรืออาจจะรู้จักบุคคลที่มีความรู้เฉพาะด้าน จะหาข้อมูลหาที่ปรึกษาไว้ก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมและสมควรทำการที่บุคคลจะมีทนายประจำตัวหรือทนายประจำตระกูลก็มีมานานตั้งแต่ยุคไหนๆแล้วเพียงแต่บุคคลเหล่านั้นเป็นผู้มีอันจะกินและรู้จักวางแผนการวางแผนชีวิตเป็นสิ่งที่ดีแม้ไม่มีคดีความก็ตามและการที่จะปรึกษาหารือทนายความไว้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย ยิ่งลุงพลสุ่มเสี่ยงเป็นกรณีพิเศษไม่รู้หัวหรือรู้ก้อยไม่รู้จะถูกแจ็คพอตวันไหนก็ยิ่งควรมีทนายความมีที่ปรึกษาคดี ขนาดเราไม่รู้ตัวไม่รู้อนาคตว่าวันข้างหน้าจะมีเหตุเพศภัยมีอุบัติเหตุหรือไม่เราก็ไม่ควรประมาท หลายคนเตรียมความพร้อมซื้อกรมธรรม์ประกันภัยหรือประกันสุขภาพเอาไว้ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะเป็นมะเร็งหรือเป็นโควิดหรือไม่ก็ยังต้องหาหลักประกันชีวิตเอาไว้การที่ลุงพลจะหาทนายความเพื่อปรึกษาหารือ ก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมผิดถูกอย่างไรศาลจะตัดสินเองร้อยทนายก็ช่วยไม่ได้ถ้าเป็นคนร้ายจริงๆนะครับนี่ก็คือความเห็นของท่านทนาย เกิดผลแก้วเกิดนะครับท่านโพสต์เอาไว้ในเพจของท่านนะครับซึ่งก็เป็นความจริงดังที่ว่านะครับวันนี้นะครับ ทีมป่าไม้และตำรวจก็เข้าไปบุกแล้วก็เชิญตัวลุงพลมาที่สภ.กกตูมในคดีบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติสร้างวังพญานาคนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไปรับทราบคดีครอบครองไม้แล้วกับท่านทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด วันนี้ก็มีคดีหนึ่งเกิดขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะมีทนายความมีที่ปรึกษาทางกฎหมายก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร แม้เราไม่มีเหตุการณ์ที่เผชิญอยู่เฉพาะหน้ามีคนใส่ร้ายอยู่เฉพาะหน้าเราก็ยังดูดวงกันนะครับว่าเดือนนี้จะตกอะไรปีนี้จะตกอะไรเราจะต้องทำตัวอย่างไรหลายคนก็บอกว่าตัวเองปีหน้าจะตกปีชงก็ตั้งหน้าตั้งตาจะถวายนู่นถวายนี่ทำสังฆทาน ไหว้พระสวดมนต์อธิษฐานจิตเจริญภาวนาทำบุญสุนทาน ก็เป็นการ เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมความพร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลงในอนาคตของตนเองในวันข้างหน้าครับรายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับจะนำข่าวสารคดีลุงพลมานำเสนอท่านในครั้งต่อไปถ้ามีข่าวด่วนวันนี้ อย่าลืมติดตามนะครับขอบคุณมากครับ